สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่ตำบลทับหลวงนะคะ ที่ดินติดถนนแบบนี้เลยนะคะ ติดถนนใหญ่นะ ตอนนี้กำลังปรับปรุงให้นะคะ ก็คือ จะทำทางเข้าให้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็รังวัดที่ดินแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้นะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ หน้ากว้าง 20 เมตร ยาว 200 เมตรนะคะ ตรงนี้เลยได้บ้านหนึ่งหลังนะ ได้บ้านหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วถมให้แล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะกำลังมองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะคะ แล้วก็ไป M81 แค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวแพนพาชมบ้านรอบๆนะ ถ้าใครอยากให้ทุบบ้านนะคะ ต้องการที่ดินเปล่า แจ้งได้เลยนะ เพราะว่าทุบให้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครต้องการมาปลูกออฟฟิศนะคะ แล้วก็ต้องการโครงสร้างเดิมนะคะ ก็สามารถทำได้เลย นี่ ด้านหลังยาวถึงตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ